รับเสียงปรบมือดังๆให้กับพระเอกมหาเสน่ห์เบิร์ดเดย์ ศรทองพระเอกพี่ชายครับ วันนี้พระเอกเบิร์ดเดย์ร่วมทำการแสดงด้วยกับทีมงานน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติ รับชมการแสดงครับจากในท้องเรื่องที่มีชื่อว่า ดาวตกดิน อะไรจะเป็นข้อขอใจความสำคัญครับอีกสักครู่พบกับน้องไนซ์ เฉลิมเกียรติน้องเฟิร์นดวงพรและศิลปินทีมงานการแสดงครับ
มีสุขไม่เสีย น้ำเสียอาคมส่วนเมีย ของผม เพ้นแค่ รักไม่เลื่อนลอย คอยดูแล รักเออหลักคงจะแพ้ รักผม กระผมมันได้ เมียดี จึงได้เป็นที่ นิยม ผมเองชื่อว่าเสียอาคมครับ มีเมียรัก ชื่อว่าเพ็ญแข อีกกระทั่งมีน้องชาย ก็คือเจ้าคงคา แต่เดิมนั้นผมกับน้องชายน่ะ ลำบากมากครับ มีอาชีพก็คือเข็นผักในตลาด ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับ รวย จากที่เคยลำบาก ตอนนี้ก็สุขสบาย เปรียบได้ ก็เหมือนกับหนูตกถังข้าวสารนั่นแหละครับ เมื่อผมอาคมสบาย น้องชายคงคาเนี่ยก็พลอยสบายตามไปด้วย ทุกวันนี้ ผมเอง ก็คอยช่วยเหลือ สำหรับเพ็ญแข เพราะเพ็ญแขเนี่ยเขาเป็นคนร่ำรวยในกรุงเทพ ที่สำคัญ วันนี้ถึงเวลาแล้ว ที่ผมอาคมน่ะ จะต้องไปเก็บดอกเบี้ย ค่าเช่าไร่เช่านา ที่หมู่บ้านทุ่งลุยลายแต่ก่อนจะไป ต้องไปถามเมียรักเพ็ญแขซะก่อนว่าจะให้ไปเก็บที่ไหนบ้านไหนบ้าง ไม่มัวรอช้า ไปหาเมียรักเพ็ญแขจะดีกว่า จะไปหา กาดา เอ่ยยาจัน ก่อนจะเดินทางไป เอ่ยบ้านนอก
เสียคม เหมือนผู้ชายที่เหมือนหนูตกถังข้าวสาร ได้ดิบได้ดีเพราะคุณนายเพ็ญแข เขารักเมียเขาที่สุดหัวใจของเขา
จะไปตามเมียบอกเอ่ยอธิบาย ไปหา ตามวัยเอ่ยเพ่งแท้
เสียคมเดินทางไปหาเมียท่านผู้ชมครับ